เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมากับผมอีกแล้วFaBub ก็วันนี้จะมาสอนลงฮีโร่ Guild Wars เพื่อไปหากิลกาเมชูกันนะ โดยที่วันนี้จะมาแนะนำของและก็ทีมลงด่านกันนะครับ เอาล่ะงั้นก็ไปชมกันดีกว่า let's go โดยที่ตัวแรกเนี่ยผมจะแนะนำให้เป็นตัวของ Crimson O หรือเอโตะนั่นแหละ แนะนำให้เป็น buff 0.1 แล้วก็ให้เป็นสาย skill นะ สาย skill เอโตะนี่คือแบบของ Event อัปเดตที่แล้วเนี่ยปรับมาใหม่ทำให้ของ Event เนี่ยโหดยิ่งขึ้น แบบใส่ครบเซตคือโคตรโหด แล้วที่ soul เนี่ยผมใส่เป็น Soul of Pearl Agony นะครับทำให้ cooldown เนี่ยลบ 10%แล้วก็อาวุธเนี่ยใส่เป็นลูกโม่นะครับ เพราะทำให้ ability damage กับ ability cooldown เพิ่มและลดด้วย ส่วนรองเท้าเนี่ยใส่เป็น speed แล้วก็ลด cost 20%ทำให้เอโตเนี่ยถูกลง เสื้อเนี่ยใส่เป็น ability damage แล้วก็ ability cooldown นะครับ ส่วนหมวกเนี่ยใส่เป็น hair curve ทำให้ ability cooldown ลดลง 15%แล้วก็ทำให้ damage เพิ่ม 25%ด้วยอย่างเจ๋ง ตัวที่ 2 ที่ผมจะแนะนำเนี่ยเป็นซงจินอู ซงจินอูเนี่ยก็ใส่เหมือนเอโตเลย แต่เนื่องจากผมมีอันนี้แค่อันเดียวนะครับทำให้ผมเนี่ยต้องใส่เป็นแว่นกันน้ำแทนนะครับตัวต่อไปที่จะแนะนำต่อไปเนี่ยก็คือสามารถยืดหยุ่น หรือถ้าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถเอาตัวอื่นมาแทนได้นะครับ ก็คือตัวของยูตะ ยูตะเนี่ยใส่เป็นอะไรใส่เป็นลบ cost เนี่ย แล้วก็เซต summer ใส่เป็นเซต summer เลย ส่วนเสื้อเนี่ยก็ใส่เป็นลด cost แล้วก็เพิ่ม speed แล้วก็หัวเนี่ยเน้นปล่อยตัวไวนะครับ buff เป็น Capitalist นะครับทำให้เนี่ยได้คอ0 บาท หรือถ้าใครไม่มีเนี่ยใช้เป็นตัวของเจรูโน่ได้เลยนะครับ ซึ่งของเจรูโน่เนี่ยเน้นเป็นตีไว soul เป็น Soul of Fire เน้นเป็นตีแปดตี buff ดาบเนี่ยเน้นก็ใส่เน้นทำไงก็ได้ให้ตีไวก็ได้ แต่ผมใส่เป็น Goon Sword เพราะ Goon Sword เนี่ยทำให้ attack cooldown ลด 25%หรือถ้าใครไม่มีเนี่ย ก็ใส่เป็นปืนลูกโม่หรือเป็นดาบ Black List นี้ก็ได้นะ รองเท้าแนะนำก็เป็น Black Shoes นะครับทำให้ speed แล้วก็ลบ cost 20%แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาเป็น Saint Cross เนี่ยแหละให้เพิ่มระยะได้ด้วย แล้วก็เน้นปล่อยตัวไวด้วย เสื้อแนะนำก็เป็น Black Coat เพราะ Black Coat เนี่ยทำให้ Attack Cooldown ลบ 10%แล้วก็หมวกเนี่ยให้ส่วนหัวเนี่ยก็เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีเยอะ Hair Curve ถ้าใครมีก็ใส่ได้เลย แต่ถ้าใครไม่มีก็นั่นแว่นนักประดาน้ำหรือไม่ก็ Ripper Glasses เพื่อเอามาลบ cost 15%ลืมบอกไป สามารถใส่อันนี้ได้นะ เน้นปล่อยตัวไว ตัวที่ 2 ที่ผมแนะนำตัวต่อไปก็เป็น Omega Shenron Omega Shenron ก็เน้นตีไว ตีเหมือนเซตเมื่อกี้เลยก็คือเน้นตีไว เอา Soul of Fire มาก็เป็นดาบกูล เป็นรองเท้าของไคคิเซเอ้ยรองเท้าของไฮเซแล้วก็เป็นเสื้อคลุมหรือจะเป็นเสื้อคลุมดำก็ได้นะของไฮเซที่แบบตีไวอันนี้ ถ้าใครมีนะ แต่ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นลด cost แทน แล้วก็ ส่วนหัวก็เป็น hair curve ก็ได้ ถ้าใครไม่มีก็ เซต summer เลย ก็ตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำก็เป็น ลิงแดงนะครับ ซึ่งของลิงแดงที่จะใส่ก็คือเป็น Soul of Fire เป็นลบ cost ก็คือเน้นเป็นของตีไว้นั่นแหละ ถ้ามีก็ใส่ได้เลย ถ้ามีของอันนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ เพราะแบบทำให้ยิ่งแบบ debuff ก็ยิ่งดีนะครับของ โกจิต้าลิงแดง ใส่เป็นเพิ่มระยะก็ได้ ก็ประมาณนี้นะครับของโกจิต้า ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวที่ทุกบ้านต้องมีก็คืออย่างกิฟรีด ซึ่งของกิฟรีดก็คือจะใส่อะไรก็ได้ ใส่อะไรก็ได้เลย เพราะแบบกิฟรีดเรานำมา buff อย่างเดียว ซึ่งไม่ได้ทำเป็นตัว damage สักเท่าไหร่ ลืมบอก เดี๋ยวเราไปดู curse กันดีกว่า ส่วน curse ของเอโตะนะครับ ผมจะได้เป็นลดเวลาการโจมตี และก็ลดการ cooldown ของ ability นะครับ ส่วน curse ของซงจินอูซงจินอูก็จะเป็นเน้น damage กับลด cooldown ability curse ของอูตะก็เน้นเป็นระยะนะครับ หรือกับ speed ก็ได้ ส่วน curse ของกิฟฟินเนี่ยเป็นระยะ speed หรือลด cooldown ก็ได้ หรือเป็น damage ability damage ก็ได้นะครับ ส่วนอเมริกาเชลลอนอเมริกาเชลลอนเน้นตีไวก็ทำให้ผมต้องเลือกลด cooldown การโจมตีนะครับ ส่วนลิงแดงเน้นตีไวเหมือนกันทำให้ผมต้องใช้ลด cooldown การโจมตี แล้วก็ติดไอ้ลด cooldown ability มาด้วยทำให้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง เอาล่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า let's go ก็เข้ากันมาในด่านแล้วนะครับ โดยที่ในด่านเนี่ยผมจะเน้นอัพเป็นเอโตะกับซงจินอูซึ่งเป็นตัว damage หลักนะครับ ส่วนที่เหลือผมก็ไม่ได้อัพเลย อัพแค่ 2 ตัวเท่านั้น ที่เหลือก็ปล่อยให้ซงจินอูกับ เอโตะทำ damage ไปเรื่อยๆ เราก็มาดู damage นะครับ เนี่ย damage เราก็ไหลไปเรื่อยๆเลยนะ แทบแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลย แป๊บเดียว 20 ล้านละ 30 ล้านละ เพราะงั้นเราก็ปล่อยชิวๆได้เลย เราแค่หวังว่าให้ เอโตะเราไม่โดน stun แล้วก็ซงจินอูเราไม่โดน stun ตอน 40 วิ นี่ครับใช้เวลาทั้งหมดไป 38 วิ เอาละมาดูตาที่ 2 กันดีกว่าว่าเราจะจบในนาทีที่เท่าไหร่ โอ้แล้วดู debuff ของ ลิงแดงดู บวก50 attack cooldown บวก50 attack cooldown ถือว่าดี ดีมาก ดูดู กิลกาเมชคือโดนบวกระยะเวลา cooldown รัวจัด รอบนี้จบภายใน 32 วินะครับ เอาละมาดูในตาที่ 3 กันดีกว่า ซึ่งในตานี้เนี่ย ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเพราะ ถือว่าเร็วในพอสมควรนะครับ Damage Ability เนี่ยดูของเอโตเนี่ยอยู่ที่ 530 ล้านเลยนะ ถือว่าแรงมาก แล้วก็ซองจินอูเนี่ยก็554 554 ล้านเหมือนกันเมื่อกี้เห็นแวบๆ ถือว่า 1 ก็เท่าไหร่ 0.5 วิก็เท่ากับว่า damage 1B แล้ว และเรายิ่งมีคูณ 3 อีกเนี่ยทำให้จบภายใน ไม่ถึง 1 นาที ถือว่าดีมาก เอาล่ะ เรามาดูในตานี้กันดีกว่าว่าจะจบเท่าไหร่ 34 วิ ถือว่าเร็วมาก ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมมาแนะนำเท่านี้กันดีกว่า เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอปืน